Adobe Lightroom Mobile Classroom ตอนที่ สิบสอง นะครับ เราจะมาฝึกในการปรับแต่งภาพของเราเนี่ยให้มีรายละเอียดคล้ายกันกับภาพที่ได้จากกล้องฟิล์มนะครับ โดยการใช้ Effect ที่เรียกว่า Grain นะครับ จะเป็นการปรับเนื้อไฟล์ภาพของเราเนี่ยให้มีรายละเอียดเหมือนกล้องฟิล์มเลย เอาเป็นว่าในวันนี้เราจะมาลองฝึกแต่งภาพกัน แล้วก็ลองปรับสีนิดหน่อยให้ได้ภาพถ่ายจากกล้องดิจิตอลนี้มี Effect เหมือนภาพฟิล์มนั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้จักเครื่องมือที่เรียกว่า Grain กันครับ Grain เนี่ยจะอยู่ตรง Effect นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ จะเห็นว่า Grain มันมีอยู่เนาะ ผมปรับให้ดูก่อนนะครับ Grain คืออะไรนะครับ Grain เนี่ยมันจะเกิดจากกล้องฟิล์มเวลาที่ใช้ฟิล์ม ไอ เอส โอ สูงๆเนาะ แต่ในกล้องดิจิตอลเนี่ยมันจะเป็น noise มากกว่านะครับ ทีนี้เนี่ย grain เนี่ยมันจะทำให้เนื้อภาพของเรานะ เวลาที่เราใช้ในภาพดิจิตอลเนี่ยอารมณ์มันจะเหมือนภาพที่ได้จากกล้องฟิล์มนะครับ จะเห็นว่ามันจะมีความหยาบเล็กๆอยู่ในเนื้อภาพของเราเนาะ ถ้าเราซูมภาพออกอาจจะดูเห็นไม่เยอะมาก แต่ว่าความรู้สึกในภาพรวมเนี่ย ถ้าเป็นกล้องดิจิตอลมันจะดูคมใช่ไหมมันจะดูคมมากแล้วก็เนียนกริบเลย แต่ว่ากล้องฟิล์มจริงๆมันจะมีความหยาบอยู่เล็กๆนะครับที่เกิดจาก grain นั่นเอง เราจะใช้ Effect ตรงนี้ใส่เข้าไปในภาพของเรา และหลังจากที่เราลองแต่งสีเนี่ยมันจะได้เหมือนกล้องฟิล์มเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูความแตกต่างก่อน อย่างแรกต้องมาดูว่ามันต่างหรือไม่ต่างกันยังไงเนาะ อันนี้คือภาพปกตินะครับอ่ะภาพปกติผมซูมให้ดูนะจะเห็นความคมปกติเลย เมื่อไหร่ก็ตามที่เราใส่ grain เข้าไปนะครับ มันจะมีเม็ดๆเกิดขึ้นมาเห็นไหมนะครับ จะไม่เหมือน noise นะนะครับ อันนี้มันจะให้ความรู้สึกที่แบบความคมที่ลดลงไปแล้ว feeling มันจะดูวินเทจมากขึ้น อันนี้คือเสน่ห์ของ grain นะครับ ทีนี้เวลาเราใช้งานมันจริงๆเนี่ยเราต้องดูว่าเนื้อ grain แบบไหนที่ทำให้ภาพของเราเนี่ยให้อารมณ์เหมือนกล้องฟิล์มและไม่ทำร้ายกับความรู้สึกในภาพของเราเกินไป เพราะบางทีเราใส่เยอะเกินไปเนี่ยจุดๆมันอาจจะเยอะจนแบบมันดูไม่สวยนะครับ เราต้องดูว่าภาพของเราเนี่ยปรับเท่าไหร่มันถึงจะดี อันนี้มันแล้วแต่ความชอบเนาะ ก็ส่วนใหญ่ผมจะปรับกลางๆนะครับ ให้ตัว grain เนี่ยไม่ทำร้ายรายละเอียดเล็กๆน้อยๆจนมากเกินไปนะครับประมาณนี้นะครับ เราลองปรับดูได้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูหลายๆภาพก่อนนะ ก่อนที่เราจะลองแต่งสีนะครับ เนี่ยพอปรับไปเยอะปุ๊บ grain มันก็จะขึ้น อันนี้ภาพ before นะครับ มันจะคมเลย แต่ after มันก็จะมีเม็ดๆอยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูภาพอื่นกัน มีภาพอื่นไหมที่เราพอจะลองแต่งได้บ้างนะครับ อย่างภาพแบบนี้นะครับ ภาพนี้ก็จะเป็นภาพจากกล้องดิจิตอลปกติเลยนะครับ พอผมใส่ grain เข้าไปจะเป็นไง เห็นไหม ตรงนี้มันก็จะมีจุดๆขึ้นมาถูกไหมนะครับ อ่ะเราก็จะเห็นความแตกต่างแล้วเนาะ ผมเชื่อว่าหลายคนเห็นความแตกต่างแล้วว่าเออเราใส่ grain เนี่ยอารมณ์มันก็จะเริ่มคล้ายๆกับภาพฟิล์มขึ้นมาแล้ว แต่ว่าสิ่งที่ยังขาดอยู่คือสีครับ เพราะว่ากล้องฟิล์มเนี่ยรายละเอียดความสามารถเขาเนี่ยมันไม่ได้แบบขนาดกล้องดิจิตอลอย่างทุกวันนี้ที่แบบ dynamic มันกว้างอย่างนั้น เพราะงั้นการปรับโทนสีหรือว่าลดความสว่างบางอย่างลงเพื่อให้มันไปในทิศทางเดียวกันเนี่ยก็มีความสำคัญมากขึ้นเหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอกลับไปที่ภาพเมื่อกี้เราจะลองแต่งกันดูนะครับ อ่าอันนี้คือภาพที่ยังไม่ได้แต่ง อันนี้คือภาพที่ผมแต่งแล้วจะเห็นว่าพอผมใส่ grain เข้าไปนะครับ ปึ๊บ feel มันจะเหมือนภาพฟิล์มมากขึ้นนะครับ เราอาจจะลดสีบางอย่างลงนะครับ ให้มัน สมจริงมากขึ้นมาอีกนิดนึงประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มแต่งใหม่ให้ดู อันนี้คือทำให้เห็นนะ อันนี้คือทำให้เห็นว่าพอเราแต่งแล้วเนี่ย before กับ after นะ ลองดู เห็นไหม อันนี้คือภาพปกติที่ได้จากกล้องดิจิตอลของผมนะครับ แล้วก็หลังจากแต่งไปแล้ว feel มันก็จะคล้ายๆฟิล์มมากขึ้น เห็นไหม เนื้อท้องฟ้าก็จะมี grain นะครับ โอเค เรามาลองแต่งกันเลยนะครับ รูปนี้ผมถ่ายมาเยอะไม่เป็นไร เริ่มต้นนะครับ ผมจะลองปรับ grain มาก่อนเลยนะครับ ในเนื้อหานี้เราเอา grain ก่อนไปที่ Effect นะครับ แล้วก็เริ่มมาที่ grain ปรับเยอะๆเลยแล้วกัน จะได้เห็นนะครับ ปรับเสร็จแล้วปุ๊บผมก็จะเห็นว่าแล้วยังไงต่อนะครับ เครื่องมือที่เราต้องเรียนรู้คือ การปรับแสงนะครับ ผมจะลดแสงลงไปก่อนนะครับ เพราะว่ากล้องฟิล์มส่วนใหญ่ที่ผมเห็นเนี่ย ผมจะรู้สึกว่า contrast มันเยอะแล้วมันจะจมๆหน่อยนะ ผมก็ลดแสงลงมาก่อน แล้วก็ลดไฮไลท์ลงมา เพื่อดึงรายละเอียดของท้องฟ้านะครับ แล้วก็ด้านล่างให้มันใกล้เคียงกันนะครับ ทีนี้เราจะเห็นว่าท้องฟ้าเนี่ยมันสว่างมากนะครับ แล้วด้านล่างมันดูจมหน่อย ผมก็จะดึง shadow ขึ้นมา ฟึบอ่าเห็นไหมท้องฟ้ากับข้างล่างจะรู้สึกเท่าๆกันแล้ว ทีนี้ทำไงต่อนะครับ ผมจะใส่ contrast มาอีกนิดนึง ให้ภาพมันดูหนักขึ้นมาอีกนิดนึง ประมาณนี้นะครับ ดู before after แป๊บนึง เห็นไหมความต่างเริ่มมาแล้วนะครับ มีรายละเอียดของท้องฟ้า แล้วก็มี dynamic ของแสงที่มันแบบใกล้เคียงกันนะครับ ข้างล่างก็สว่าง ข้างบนก็สว่าง ทีนี้ ปรับ black อีกนิดนึง โอเค สี คราวนี้เนี่ยเรื่องสีของฟิล์มเนี่ยมันมีหลาย character นะ แต่ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นแรกๆที่ผมชินตาเนี่ยมันจะติดเขียวนิดนึง ผมก็จะลองเลยนะครับ ผมอาจจะใช้เครื่องมือ ที่เป็น color ตัวนี้ก็ได้นะ ผมอาจจะดึง temp ไปให้มันเขียวๆหน่อยอย่างเงี้ยก็ได้อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะ เห็นไหมนะครับ <laughs> จะเอาจริงๆอ่ะแค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ แล้วก็ลองปรับเหลืองเข้าไปอีกนิดนึง ประมาณนี้ให้มันติดฟ้าปนเขียวๆนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ ลองดึง shadow ขึ้นอีกนิดนึงก็ได้ เผื่อตรงนี้มันจะสว่างขึ้นนะครับ เนี่ยอ่ะดู before after เป็นไง เนี่ยมันก็ก็คล้ายฟิล์มแหละนะ คล้ายฟิล์มมากๆแล้ว นะครับ โอเค อันนี้คือเสร็จไปแล้วรูปหนึ่งนะ เห็นไหม เดี๋ยวเราเอารูปที่สองลองดู เราจะลองแต่ง คล้ายๆฟิล์มได้ไหม ภาพนี้ละกัน ภาพนี้ค่อนข้างยากหน่อยนะครับ ผมอย่างแรกไปปรับ grain ก่อนเลย ดึง grain ขึ้นไปเลย ฟึบ โอเค คราวนี้มันมืด ทำไง แสงตรงนี้มันสว่างพอแล้ว การทำงานกับเงานะครับ ที่ผมสอนไว้ในตอนก่อนหน้านี้ก็คือดึง shadow ขึ้น โอเคนะครับ ดึง shadow ขึ้นแล้วยังไงต่อ เราลองลดไฮไลท์ได้ไหม อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ลอง shadow ขึ้นอีกนิดนึง อาจจะขยับ shadow highlight ขยับอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ ลองดู ใส่ contrast เข้าไป ดึง black ลงมาอีกนิดนึง โอเค น้ำหนักมันจะประมาณนี้แหละ ทีนี้เหมือนเดิมครับ ผมชอบติดโทนสีเขียวหน่อย ผมดึง tint ไปที่ที่สีเขียวนะครับ ติดฟ้านิดนึง เนี่ยอ่ะดูภาพก่อนหลัง เป็นไง ผมรู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นโทนฟิล์มที่ผมรู้สึกว่าเออผมผมชอบนะนะครับ แล้ว grain เนี่ยเราสามารถปรับไซส์ของ grain ได้นะ อาจจะ grain size ใหญ่หน่อยนะครับ แล้วก็มีความหนักแน่นขึ้นมาก็ลองปรับอีกสองเครื่องมือนี้ข้างล่างได้นะครับ เนี่ยมันก็จะเหมือนภาพฟิล์มแล้ว แต่ถ้ารู้สึกว่ามันเยอะเกินไปเราก็ควรจะลดนะนะครับ อ่า ประมาณนี้ เราก็จะได้ภาพถ่ายที่เหมือนฟิล์มแล้ว feel ฟิล์มสุดๆนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูเอาภาพ portrait บ้างนะครับ เอารูปน้องนัชชาที่เราสอนไปตอนที่แล้วนะครับ มันจะพอปรับได้ไหมเนาะ ผมก็ลองเลยแล้วกันนะครับ ผมเลื่อนมาที่อ่า Effect แล้วก็ Grain นะครับ ดึงขึ้นไปเลยปึ๊บหนักๆ เห็นไหม หน้าน้องปกติจะคมๆแบบนี้ใช่ไหมครับ เนียนๆ เราใส่ grain เข้าไปอ่าคล้ายโทนฟิล์มขึ้นมาแล้ว คราวนี้ผมอาจจะเพิ่มไซส์มันนิดนึง ให้มันดูภาพมันดูแบบมีน้ำหนักแล้วก็หยาบลงมาอีกนิดนึงนะครับสองอย่างนี้โอเคไหมนะครับ before after ลองดูนะครับ ทีนี้เนี่ยสีมันนวลไปหน่อยเพราะว่าอย่างอย่างที่บอกนะครับ เรื่องของ grain เนี่ยมันควรจะมีสีเข้ามาเกี่ยวด้วยนะครับ ให้มันได้ feeling ของฟิล์มมากขึ้นเพราะว่าจะดึงไปทางสีเขียว เป็นไง ทีนี้มันก็ออกฟิล์มฟิล์มแล้วนะครับ เรื่องสีเนี่ยถ้าเรามีเวลาทำเยอะกว่านี้นะครับ มันก็จะดีขึ้นนะ อันนี้ผมทำเป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆครับว่าโอเค ถ้าเราใช้กับภาพ portrait feel มันจะเป็นยังไงเนี่ยมันก็อารมณ์ฟิล์มเข้ามาแล้วนะครับ เห็นไหม before after เนี่ยครับเราก็จะสามารถได้ภาพอารมณ์ฟิล์มโดยการใช้เครื่องมือที่เรียกว่า grain ครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับ วันนี้เราได้อะไรไปบ้างนะครับ ก็การใช้ grain เนี่ยช่วยให้เราได้ภาพถ่ายปกตินะครับ แต่งออกมาแล้วเนี่ยได้อารมณ์เหมือนภาพฟิล์มนะครับ ความรู้สึกมันจะดูนุ่มนวลแล้วก็ภาพไม่คมเกินไป เหมาะกับคนที่ทำคอนเทนต์ประเภทท่องเที่ยวหรือว่าคนที่อยากได้ feeling เหมือนภาพฟิล์มออกอารมณ์วินเทจเนี่ย grain จะช่วยได้ดีนะครับ แล้วก็ควรจะฝึกในการปรับสีภาพด้วยนะ เพื่อให้ทิศทางของสีภาพกับ grain เนี่ยมันไปในทิศทางเดียวกัน แล้วเราจะได้ภาพที่เหมือนกล้องฟิล์มมากขึ้นนะครับสำหรับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับ Adobe Lightroom Mobile นะครับ สามารถคอมเมนต์ถามได้เลย โดยเฉพาะในตอนที่เกี่ยวกับ grain นี้นะครับ แล้วก็ฝากติดตามนะครับ Classroom ของ Adobe Lightroom Mobile Classroom ที่นี่ไว้ด้วยแล้วกันครับ ผมจะเข้ามาอัปโหลดให้ครบทุกๆตอนเลย ก็ฝากให้กำลังใจกันด้วยครับสำหรับวันนี้คงต้องฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในตอนหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ